อันยอง สวัสดีครับทุกคน ถ้าหากจะนึกถึงศิลปินไอดอลที่มีฝีมือในด้านการแสดง หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของเธอคนนี้อย่างแน่นอน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ Krystal Jung นักร้องนักแสดงสวยหล่อเท่ในคนเดียว ล่าสุดเธอได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Police University อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สามารถหารับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง VIU ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ Krystal Jung หรือจองซูจอง เกิดวันที่ 24 ตุลาคม 1994 ที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเธอย้ายไปใช้ชีวิตที่นั่นตั้งแต่ช่วงปี 1980 เธอมีพี่สาวหนึ่งคน ซึ่งก็คือเจสสิก้าจอง แห่งวงซนยอชิเดนั่นเอง จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการ เกิดขึ้นตอนที่เธอและครอบครัวได้มาเที่ยวที่เกาหลีใต้ โดยทั้งคู่ทั้งเจสสิก้าและคริสตัลได้ไปเตะตาแมวมองของค่าย SM Entertainment ทำให้เธอได้ไปปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Wedding March ของชินวา ทั้งคู่ได้รับข้อเสนอจาก SM ให้เข้าไปเป็นเด็กฝึก เพื่อจะได้ฝึกฝนอย่างมืออาชีพ อย่างไรก็ตาม ข้อเสนอถูกปฏิเสธ โดยพ่อแม่ของเธอ ซึ่งให้เหตุผลว่าเธอยังเด็กเกินไป คริสตัลในขณะนั้นเพิ่งจะอายุแค่ 5 ขวบ จึงอนุญาตให้เพียงแค่เจสสิก้าเข้าร่วมต้นสังกัดในตอนแรก ซึ่งต่อมาเจสสิก้าก็กลายเป็นหนึ่งใน Girl Generation นั่นเอง ในปี 2002 คริสตัลได้ปรากฏตัวทางโฆษณาทีวี เธอปรากฏตัวครั้งแรกในโฆษณาลอตเต้ร่วมกับนักแสดงฮันกาอิน และยังมีโฆษณาแกงกะหรี่สำเร็จรูป รวมถึงโฆษณาที่เรียนพิเศษอีกด้วย คริสตัลได้เรียนที่ Korea Kent Foreign School และจบการศึกษาจาก Hallym Performing Arts High School ในสาขา Broadcasting and Entertainment และต่อมาก็ได้ไปเรียนต่อที่ซองคยุนกวาน University เอกการละคร ในปี 2006 พ่อแม่ของเธอก็ได้อนุญาตให้เธอได้เข้า SM ก่อนที่เธอจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลา 3 ปี และได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกของ f(x ในปี 2009 ร่วมกับสมาชิกอีก 4 คน ได้แก่ วิกตอเรีย แอมเบอร์ ลูน่า และซอนลี่ โดยเธอได้รับหน้าที่เป็น Lead Vocal Visual Face of the Group และมักเน่น้องเล็กของวง f(x เดบิวต์ด้วยซิงเกิล ลาชาตา
그녀 핸드백 속에도 가득 넘쳐 이렇게 차로 신난다고야
ต่อมาหลังจากเดบิวต์ได้ไม่นาน f(x ก็ได้โปรโมทโทรศัพท์มือถือ LG Chocolate ร่วมกับ Girls' Generation โดยทั้งสองวงได้ออกเพลง Chocolate Love เป็น 2 เวอร์ชัน โดย f(x จะเป็นเวอร์ชัน Electro Pop ที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม
가질래 달콤
ต่อมาพวกเธอก็ได้ปล่อยซิงเกิล Shoo ในวันที่ 9 พฤศจิกายน
알고 싶은 게 매일 너무나 넘쳐. 아이쿠 아쿠 쿠쿠 Do it you, do it, do it you.
หลังจากนั้น f(x ก็ปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆ มีเพลงติดหูเช่นเพลง Danger
어디 보자 읽어보자 내 맘을 털어보자 짜릿짜릿다 궁금투성이야 나 깜짝 놀란 너
Hot Summer
투명해져 Hot summer, a hot, hot summer.
Rum Pam Pam Pam
안녕 한 번쯤은 날 들어봤겠지. 머리가 깨질 듯이 아파온다. 새로운 경험
New ABO
언니 내 말을 들어봐. 내가 사람의 언니 빠진 걸 너무 멋진 일인데 나만의 감정을
และ Electric Shock เป็นต้น
Electric shock, electric, electric, electric shock. Electric, electric.
f(x ยังได้รับรางวัลเพลงมากมาย และมีไปทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศด้วย และในขณะที่พวกเธอกำลังไปได้สวย ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแรกเกิดขึ้นในปี 2015 หลังจากปล่อยอัลบั้ม Red Light ได้ไม่นาน ก็มีการประกาศว่าซอลลี่ไม่สามารถแสดงร่วมกับวงได้ โดยเหตุผลด้านสุขภาพ และเธอจะหยุดชั่วคราว ก่อนที่ต่อมาเธอจะถอนตัวออกจากวงไปในภายหลัง สมาชิกที่เหลือก็ยังเดินหน้ากันต่อ และมีเพลงที่ปล่อยออกมาเช่น Four Walls
이란 꽃은 짧은 순간 피어나는 걸 티끌 하나 없이 완벽했던 시작은 Love is for walls. 너로 채운 mirror, mirror.
และเพลง All Mine เป็นต้น
맘이 맘대로 안 돼. 내 심장 소린 점점 빨라져.
หลังจากรอคอยมานานกว่า 7 ปี วันที่ 31 มกราคม 2016 f(x ก็ได้ประกาศชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการในชื่อ MeU ในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในงาน Dimension 4 Docking Station ที่กรุงโซล
Welcome to the docking station.
ก่อนที่ต่อมาพวกเธอจะตัดสินใจว่าตั้งแต่ปี 2016 f(x จะหยุดพักการโปรโมทแบบวง และสมาชิกทุกคนก็ได้เริ่มไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่นงานด้านดนตรี งานการแสดง และเป็นนางแบบ ก่อนที่จะกลับมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม 2019 ในคอนเสิร์ต SM Town Live 2019 ที่กรุงโตเกียวเป็นเวลา 3 คืน ในรูปแบบการแสดง 3 คนที่ไม่มีวิกตอเรีย และนี่ก็เป็น stage สุดท้ายของพวกเธอ หลังจากนั้นไม่นานนัก ซอลลี่ก็เสียชีวิต และ member แต่ละคนก็ไม่ต่อสัญญากับทางค่าย แม้ว่าจะไม่ได้มีการยุบวงอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง โอกาสที่ได้รวมตัวกันอีกครั้ง คงเป็นไปได้ยากมาก ๆ โดยต่อมาคริสตัลได้เซ็นสัญญากับทางค่าย H and Entertainment ค่ายที่มีนักแสดงดังหลายคน เช่น จูจีฮุน ยุนพัก ควักดงยอน ซนดัมบี คังมินอา และฮันโบรึม เป็นต้น หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของ f(x กันไปแล้ว เราจะพูดถึงงานเดี่ยวของเธอกันบ้าง เริ่มจากงานแสดง คริสตัลได้เริ่มมีงานแสดงเรื่องแรกในซิทคอมปี 2010 เรื่อง More Charming by the Day ก่อนที่ต่อมาปี 2011 จะได้เล่นซิทคอมเรื่อง High Kick 3 ในบทบาทของนักเรียนสาวอันซูจอง โดยเรื่องนี้มีนักแสดงนำอย่างอีจงซอก คิมจีวอน และซอจีซอก เป็นต้น ซึ่งในเรื่องนี้นี่เองที่มีคำพูดติดปาก ของเธอในคำว่า
Hey, stupid. 잘 지냈 어? Shut up, you stupid!
stupid
Get out of my room before I kick your butt! Stupid. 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 너나 집에 가! You stupid!
ปี 2013 เธอก็ได้รับบทสมทบในซีรีส์เรื่อง The Heirs ซีรีส์ที่ขนทัพนักแสดงคุณภาพมาหลายคนไม่ว่าจะเป็น อีมินโฮ พักชินเฮ คิมอูบิน คิมจีวอน ชเวจินฮยอก คังฮานึน คังมินฮยอก และพักฮยองชิก เป็นต้น โดยเธอได้รับบทเป็นอีโบนา ลูกสาวของประธานบริษัทเมกาเอนเตอร์เทนเมนต์และเป็นแฟนเก่าของคิมทัน พระเอกของเรื่อง โดยเธอกำลังคบหากับชานยอง แม้ว่าจะทำตัวนิสัยเสียไปบ้าง แต่เธอเป็นคนจิตใจดี โดยในตอนแรกเธอเกลียดนางเอก เพราะสนิทกับแฟนตัวเองมากเกินไป ก่อนจะได้กลายเป็นเพื่อนกับเธอในภายหลัง ใครไม่ดูเรื่องนี้ไปหารับชมกันได้ทาง Netflix และ Viu ในปีเดียวกันนี้เอง เธอได้ไปเล่นรับเชิญใน Potato Star ซิทคอมที่แสดงนำโดยโกฮยองโพและซอเยจี ต่อมาในปี
아저씨 는 언 제 제일 곡이 잘 써 졌어 요?
2014 เธอได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง My Lovely Girl ร่วมกับ Rain และ L Infinite เรื่องราวของอีฮยอนอุกเป็นนักแต่งเพลงที่มีพรสวรรค์และมีชื่อเสียงฮยอนอุกใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะเขาไม่สามารถทำใจจากการที่แฟนสาวของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อนต่อหน้าต่อตาของเขา ต่อมาเขาได้พบกับยุนเซนา น้องสาวของอดีตแฟนสาว เธอย้ายมาอยู่ที่โซลเพื่ออยากจะเป็นนักแต่งเพลง และได้มาพบกับฮยอนอุกที่จะช่วยให้เธอประสบความสำเร็จ เมื่อฮยอนอุกเข้ามาทำหน้าที่แทนพ่อของเขา ในฐานะประธานของ ANA Entertainment เขาต้องเผชิญกับความท้าทายในอาชีพการงานของเขา ทั้งคู่ต่างได้เยียวยาแผลใจซึ่งกันและกันด้วยเสียงเพลง เรื่องราวของฮยอนอุกและเซนาจะเป็นยังไง ลองไปหารับชมกันได้นะครับ ทาง VIU และคริสตัลยังได้ออกซิงเกิลเดี่ยวใน All of a Sudden ซึ่งเป็นเพลงประกอบเรื่องนี้อีกด้วย
하지만 늘 그렇듯 그댄 어둡죠. 울컥 네가 보고 싶은 그런 날 하루 종일 그대를 붙들고
และเธอยังได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยม ประเภทละครโทรทัศน์ในแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดอีกด้วย ต่อมาในปี 2015 เธอได้ร่วมงานกับซอจุนยอง ในภาพยนตร์ 10 นาทีเรื่อง Listen to My Song เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของ W Korea และในปีเดียวกันนั้นเอง เธอได้รับบทนำในภาพยนตร์จีนเรื่องใหม่ เรื่อง Unexpected Love พร้อมกับเล EXO และละครจีนเรื่อง Graduation Season และเธอยังได้ปรากฏตัวในบทรับเชิญใน The Legend of the Blue Sea อีกด้วย ในปี 2017 เธอก็ได้แสดงในซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเกาหลีเรื่อง Bride of the Water God หรือ Bride of Habaek ร่วมกับนัมจูฮยอก ชินเซคยอง อิมจูฮวาน และกงมยอง โดยเธอรับบทเป็นเทพีแห่งน้ำ มูรา เรื่องนี้ต้องบอกเลยครับว่าคริสตัลนั้นสวยมากๆ โผล่มาแต่ละทีออร่าจับสุดๆ สามารถไปหารับชมเรื่องนี้กันได้ทาง Netflix และ Viu เรื่องนี้ยังทำให้เธอได้รางวัล Best Fashionista อีกด้วย ต่อมาในปีเดียวกัน เธอได้เล่นซีรีส์ Prison Playbook หนึ่งในซีรีส์สุดอบอุ่นหัวใจ จากฝีมือการกำกับของชินวอนโฮผู้กำกับซีรีส์ตระกูลลีพาย โดยคริสตัลได้รับบทเป็นคิมจีโฮ นักศึกษาแพทย์แฟนสาวของเจฮยอก พระเอกของเรื่องที่เป็นนักเบสบอล แต่ต้องไปติดคุก ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ถือว่าพลาดมากๆ ไปหารับชมกันได้ทาง Netflix ในปีนั้นเธอได้รับเลือกให้เป็น Woman of the Year จาก GQ Korea อีกด้วย ปี 2018 เธอก็ได้รับบทนำในละครแอคชั่นสืบสวนสอบสวนเรื่อง Player ในบทบาทของชาเอรยอง ในงานแถลงข่าวละคร เธอยังบอกด้วยว่าเธอได้ไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อทำการแสดงเรื่องนี้อีกด้วย ต่อมาปี 2019 เธอได้รับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง More Than Family ก่อนที่เรื่องนี้จะเข้าฉายในปี 2020 เรื่องราวของคิมโทอิลนักศึกษาสาวที่พลาดท้องกับโฮฮุน เด็กนักเรียนที่เธอมาเป็นติวเตอร์ให้ โทอิลตัดสินใจบอกพ่อเลี้ยงและแม่ของเธอ ตอนที่เธอท้องป่องไป 5 เดือนแล้ว เพราะไม่อยากจะทำแท้ง เมื่อเหตุการณ์เลยเถิดมาถึงขั้นนี้ทำให้มีปากเสียงกันในครอบครัว ด้วยปมภายในใจของเธอ ความน้อยใจจากแม่ที่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกของเธอ พ่อที่เลี้ยงดูเธอมาก็เป็นแค่พ่อเลี้ยง เธอจึงตัดสินใจไปตามหาพ่อที่แท้จริง ด้วยข้อมูลที่น้อยนิด เรื่องราวอื่นๆภายในเรื่องจะเป็นยังไง โอติ่งไม่อยาก spoil ใครที่อยากดูเรื่องนี้สามารถดูซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง iQIYI ในปี 2020 เธอก็ได้รับบทนำในซีรีส์เกี่ยวกับทหารเรื่อง Search ที่เธอได้รับบทนำร่วมกับจางดงยุนและยุนพัก เป็นนายทหารชั้นแนวหน้า โดยเธอรับบทเป็นร้อยโทซนเยริม เรื่องราวเกิดขึ้นในเขตปลอดทหาร และบอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มค้นหาเฉพาะที่ก่อตัวขึ้นเพื่อเปิดเผยความจริง เบื้องหลังการหายตัวไปอย่างลึกลับ และคดีฆาตกรรม เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าคริสตัลทั้งหล่อและสวยในคนเดียวจริงๆ สามารถไปหารับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง iQIYI และในปี 2021 เธอได้รับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Sweet and Sour รักหวานอมเปรี้ยว ร่วมกับจางกียงและแชซูบิน ภาพยนตร์ original จาก Netflix โดยเธอรับบทเป็นฮันโบยอง หญิงสาวสุดกวนที่ต้องต่อสู้เพื่อได้เป็นพนักงานประจำ โดยเธอได้มาเจอกับจางฮยอก ชายหนุ่มที่ต้องการจะเป็นพนักงานประจำเช่นกัน พร้อมๆกับประคับประคองความสัมพันธ์กับแฟนสาวดาอึน โบยองและฮยอก ในตอนแรกเกลียดกันมากๆ เพราะต่างต้องแข่งขันกัน เพื่อแสดงฝีมือ ก่อนที่ทั้งคู่จะร่วมมือกันในภายหลัง จนเริ่มก่อตัวเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะเข้าใจ จางฮยอกจะเลือกอะไร เธอและเขาที่พบกันในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือแฟนสาวที่คบกันมานาน เรื่องราวความรักสุดปวดตับครั้งนี้จะเป็นยังไง ลองไปหาชมกันได้ทาง Netflix และล่าสุดปี 2021 เธอก็ได้รับบทนำใน Police University ร่วมกับจินยอง B1A4 และชาแทยอน โดยเธอรับบทเป็นโอคังฮี นักศึกษามหาวิทยาลัยตำรวจแห่งชาติ ที่ทำตามความฝันของเธอในการเป็นตำรวจ โดยเธอยังมีความสามารถในการเล่นกีฬายูโดอีกด้วย เรื่องราวของคันซอนโฮ เขาสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กก่อนถูกรับเลี้ยง โดยเพื่อนของพ่อ เขามีความสามารถในการ hacking และการใช้คอมพิวเตอร์ ต่อมาเขาแอบตกหลุมรักกับโอคังฮี หลังจากได้เจอเธอในการแข่งขันยูโด แม้ว่าเขาจะเป็นคนฉลาดและหัวดี แต่เขาไม่มีความฝันว่าอยากจะทำอะไรกันแน่ เมื่อได้รู้ว่าคังฮีอยากเป็นตำรวจ เขาจึงสมัครสอบตามเธอ ก่อนจะผ่านได้เข้าเป็นเฟรชชี่ของมหาวิทยาลัยตำรวจ ใครที่อยากเห็นความสวยความเท่ของคริสตัลในมาดของตำรวจสาว สามารถรับชมซับไทยเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางวิว มาดูในส่วนของผลงานเพลง นอกจากผลงานเพลงกับวงแล้ว เธอยังมีเพลงประกอบซีรีส์เช่น Hard But Easy ร่วมกับ Luna ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ Invisible E Pyongkang ในปี 2009
좋아하는 것도 싫어하는 것도 어떤 건지도 너를 알지도 사랑하고 네가 해줬으면 하는 일이 있는데
ปี 2010 เพลง Spread Its Wings เพลงประกอบซีรีส์ God of Study ร่วมกับ Luna และ Amber
날개를 펴고 저 하늘 위로 활활
และในปีเดียวกันก็ได้ร่วมร้องกับ Luna อีกครั้งในเพลง Calling Out เพลงประกอบซีรีส์ Cinderella Sister
또 눈물이 난다.
คริสตัลยังได้แสดงมิวสิกวิดีโอภายใต้ Melody Project โดยเธอรับบทเป็นนักเรียนสาว ผู้หลงรักครูสอนดนตรีของเธอ พร้อมทั้งยังมีซิงเกิลเดี่ยวในเพลง Melody สำหรับโปรเจกต์นี้อีกด้วย
My love sunshine 약속할 수 있나요?
ปี 2011 เพลง Because of Me เพลงประกอบซีรีส์ Sign
사랑해요. 지금 곁에 없지만 그댈 사랑해요. 그대 때문에 이렇게
และมีไป featuring กับ ฮีชอล ซูเปอร์จูเนียร์ในเพลง The Way Idols Break Up และในปีเดียวกันก็ยังร้องเพลง Grumbling ร่วมกับ อีทึกใน Ballad Project ผ่านรายการ Enjoy Today
그렇게 눈치가 없니 내 교회 Forever with you.
ก่อนที่ปี 2012 ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ To the Beautiful You ร่วมกับเจสสิก้าในเพลง Butterfly
Butterfly 자 이제 알았어 왜 늘 아쉬워하고 때론 미워했는
และปี 2014 เธอได้ร้องร่วมกับเจสสิก้าอีกครั้ง พร้อมด้วยคริสวูในเพลง Say Yes ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Make Your Move
I'm not your ordinary chick with a radio song. I'm not saying I ain't cute, but don't get me wrong. If you're leaving the club a little late tonight, let me hear you say yes.
ในปี 2014 เธอยังเป็นส่วนหนึ่งของ SM The Ballad ซึ่งก่อตั้งโดย SM ในอัลบั้มที่ 2 ของ Breath โดยเธอได้ร้องเพลงไตเติ้ล Breath เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นร่วมกับชางมิน ตงบังชิงกิ
出てくれるわけないと思ってたから。耳に響く息の音。離れてわかったの。何気ない話がもっと。
ต่อมาเธอได้ร้องเพลงคู่กับเฉิน EXO ในเพลง When I Was When You Were และได้แสดงคู่กันที่ SM The Ballad Joint Recital เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์
너무 잘 지내 다 알 순 없겠지만
ปี 2017 เธอยังมีซิงเกิล I Don't Wanna Love You ร่วมกับจูนวันคิม สมาชิกของเกลนเช็ค
You ain't gon' mean the same, baby. Your loving is running away.
Faded love will make a difference. Yeah. I don't wanna love you.
ในส่วนของงาน MC เธอยังมีงาน MC เริ่มจากรายการ The M Wave ในปี 2010 ร่วมกับ Thunder M Black ปี 2012 MC Mnet 20 Choice MC รายการ Mama 2015 MC Golden Disc Awards 2016 ร่วมกับ E ทึกและจอห์นฮยอนมู ผลงานอื่นๆที่น่าสนใจของเธอ เช่น เจสสิก้าและคริสตัล f(x น้องสาวของเธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตพาราลิมปิกของประเทศเกาหลีใต้ ในการแข่งขันพาราลิมปิกที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ปี 2013 เธอและซอลลี่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Etude House และเธอมาประเทศไทยด้วยในงาน Etude Event in Thailand รวมถึงยังมีโฆษณาอื่นๆ เช่น ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม ชวารอฟสกี้ และซัมซุง เป็นต้น และเธอยังมีรายการ Jessica and Krystal ร่วมกับพี่สาวของเธอด้วยในปี 2014 และปี 2019 ที่ถ่ายทำที่อเมริกา ทางช่อง On Style เรื่องที่ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของคริสตัล คริสตัลเคยคบกับไคเอ็กโซในช่วงปี 2016 ก่อนจะเลิกกันไปในอีกหนึ่งปีต่อมา คริสตัลเติบโตในครอบครัวนักกีฬา พ่อของเธอเคยเป็นอดีตนักมวย ส่วนคุณแม่เคยเป็นนักยิมนาสติกมาก่อน เธอก็เลยมีทักษะด้านกีฬาที่ดีเยี่ยม
출발! 오! 출발! 오! 와, 거의 빛의 속도예요. 와우! 빛의 속도.
คริสตัลอยากให้คนอื่นเรียกเธอด้วยชื่อเกาหลีของเธอ ซูจอง มากกว่าคริสตัล เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของเธอตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย คริสตัลถือเป็นหนึ่งศิลปินไอดอลที่มากความสามารถจริงๆ ร้องเพลงเพราะ เต้นดี และมีความสามารถในการแสดงอีกด้วย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของคริสตัล นี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา หากมีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับ ใครอยากเสริมอะไรอีกก็บอกกันได้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง